ค่ะนะคะวันนี้ก็มาในส่วนของเรื่องสับเซตนะคะวันนี้มีอุปกรณ์มาด้วยอะไรคะมีดค่ะเราจะเอามาสับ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 เซตกันนะคะนี่คือสัญลักษณ์เซตนะคะที่เราเรียนรู้ไปเบื้องต้นฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเป็นสับเซตสับเซตทั้งหมดฉะนั้นถ้าสมมุติว่าครูยกตัวอย่างนะคะครูยกตัวอย่าง ในเซตมีอะไรบ้างมีหนึ่งครูไปจับหนึ่งมาใส่ มีสอง เอาสองตัวก่อนนะ อ่ะมีหนึ่งกับมีสองนะคะมีหนึ่งกับมีสองฉะนั้นเราจะหาสับเซตทั้งหมด อ่ะเราจะหาสับเซตทั้งหมดฉะนั้นมีดงั้นครูบอกว่าสับเซตเอาตามเลยตามคำเลยสับสับออกมาหนึ่งตัวเอามาตั้ง อ่าสับออกเอาออกมาตั้งหนึ่งตัวก่อนนะคะฉะนั้นเราก็สับหนึ่งตัว สับหนึ่งตัว ได้อะไรบ้าง ได้หนึ่งกับ สองแล้วเราก็ใส่ เซตให้มันนะเห็นไหมสับมาแล้วใส่ เซต ถ้ามาอยู่ในกระดานก็สับออกมาแล้วใส่ เซตนี่คือสับแล้วใส่เซตตรงตัวไหมคะตรงตัวนะคะฉะนั้นถ้า มีสมาชิกข้างในสองตัวเราก็เริ่มสับตั้งแต่หนึ่งตัวสับออกมามีหนึ่งมีสองต่อไปสับ สองตัว อ่าได้อะไรบ้างสับสองตัวอ่ะกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม โอเคนะคะรอบนี้สับสองตัวก็ดึงออกมาตั้ง หนึ่ง สองเห็นไหมคะก็ได้หนึ่งได้สองได้หนึ่ง สองสับแล้วทำอะไรต่อใส่ เซต เห็นไหมคะสับเซตต่อไปสับได้อีกหมดไหมมันมีสองตัวค่ะมันก็หมดแล้วหนึ่งตัวสองตัวหมดแล้วแล้วสุดท้ายนะคะตามสมบัติของมันบอกว่าเซตว่าง เป็นสับเซตของทุกเซตฉะนั้นสับเซตของเราทั้งหมดนะคะมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ โอเคนะคะต่อก่อนนะคะ อ่าต่อไปมาดูกรณีมีสมาชิกสามตัวครูให้เป็นหนึ่งสองสามฉะนั้นเราก็เริ่มสับตั้งแต่หนึ่งตัวก่อนสับออกมานะคะสับออกมาดึงออกมาหนึ่งไม่ถือเลยนะคะมีด หนึ่ง สับ สองเป็นหนึ่งตัวนะหนึ่งตัว สับออกมาหนึ่งตัวได้แล้วฉะนั้นสับหนึ่งตัว ดูนะคะสับหนึ่ง สับหนึ่งตัว อ่าเราก็จะได้หนึ่งสองสามแล้วเราทำไงสับแล้วใส่ เซต เซต อ่าฉะนั้นสับหนึ่งตัวก็คือเอาสมาชิกแต่ละตัวสับออกมาตั้งนะคะต่อไปมาดูสับสองตัว กลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนอ่า กลับไปเป็นเหมือนเดิม สับสองตัวคู่แรก หนึ่ง สองใช่ไหมคะอ่ะเราก็ได้สับสองตัว อืม สับสองตัวได้ หนึ่งสองสับแล้วใส่ เซตอ่ะเอาพากลับไปเหมือนเดิม พากลับเหมือนเดิมหนึ่งสองไปแล้วต่อไปหนึ่งคู่กับอะไรอีกได้บ้างหนึ่งสับออกมา สาม นะคะเราก็เขียนออกมาเป็นหนึ่ง สาม หมดแล้ว อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วนะคะเห็นไหมหนึ่งสองหนึ่งสามต่อไปเริ่มตัวนี้ต่อสองคู่กับอะไรได้อีกสองก็สับออกมาคู่กับ สาม อ่าขึ้นต้นด้วยสอง สามฉะนั้นพยายามขึ้นต้นด้วยตัวไหนบรรทัดต่อไปก็อีกตัวหนึ่งนะคะมันก็จะได้ไม่มั่วนะคะนี่คือสับสองตัวหมดแล้วถ้าไปสับสองหนึ่งหรือสับสามหนึ่งมันก็คือตัวเดียวกันฉะนั้นสับสามตัว เราจะสับไปจนถึงเท่ากับจำนวนสมาชิกนะคะสับสามตัวเราได้อะไรออกมามีหนึ่งสองสามเราก็สับหนึ่ง ขอโทษขอโทษ สามตัว อ่า ได้อะไรมาหนึ่ง สองสามสับมาทั้งชุดแล้วก็ใส่ เซต และอย่าลืมสุดท้ายตามสมบัติคือเซต ว่าง นะคะจะเห็นได้ว่าถ้าสามตัวก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด และถามว่าตัวนี้ค่ะก็คือตัวมันเองถ้าครูเขียนให้ตรงนี้เป็น A เนาะ อ่ะอ่ะให้ตรงนี้เป็น A ก็แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ก็คือ A ตรงนี้ก็คือ A มีอะไรเหมือนกันอีกบ้างมี A มีตัวมันเองมีเซตว่างมีเซตว่าง ฉะนั้นนะคะสมบัติของมันก็คือถ้าสับเซตทั้งหมดเนี่ยนอกจากมีเซตว่างแล้วก็จะมีตัวมันเองเพิ่มเข้ามาถ้าสับสี่ตัวหนูคิดว่าหนูทำได้ไหม สับสี่ตัว ลองฝากไปดูนะคะสับสี่ตัวเช่น เนี่ย หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ค่ะ อ่านะคะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูมายกตัวอย่างเกี่ยวกับสับเซตก่อนอ่ะสับเซตกรณี อ่ากรณีที่สมาชิกมีสองตัวหนูจะเห็นได้ว่ามีสับเซตทั้งหมดสี่ตัวถ้ากรณีที่มีสามตัวสับเซตทั้งหมดมีแปดตัวนะคะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ก็คือสมาชิกของอ่าสับเซตทั้งหมด สับเซตทั้งหมดจะเท่ากับสองยกกำลัง n n คืออะไร n คือจำนวนสมาชิก เหมือนเนี่ยค่ะมีกี่ตัว สามเอาไม่ใช่สามสามตัวก็เป็นสองยกกำลังสามเท่ากับแปดเห็นไหมคะจำนวนสมาชิกเท่ากับแปดอันนี้ล่ะสองยกกำลังสองก็เท่ากับสี่แบบนี้ค่ะเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่ตัวที่เราหามาได้เนี่ยมันตรงไหมมันครบไหม โอเคนะคะสำหรับวันนี้สับเซตฉะนั้นฝากนะคะฝากไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้ถ้าไม่เข้าใจก็เม้นไว้นะคะหรือเป็นยังไงก็เม้นฝากติชมกันได้นะคะวันนี้บ๊ายบาย